เกินจะรับไหวลิซ่า BLACKPINK กับดราม่าโหมกระหน่ำตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดถูกแบนหนักหลังข่าวลือไม่ต่อสัญญา เป็นคนดังที่ใครๆก็ต่างหลงรักและชื่นชอบอย่างมากมายสำหรับไอดอลสาวสวยอย่างลิซ่าลลิสา มโนบาล หรือลิซ่าวง BLACKPINK สาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีใต้ และไต่ระดับความสำเร็จจนกลายเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกด้วยความสามารถและความพยายามที่ไม่ลดละของเธอทำให้ได้รับความรักจากแฟนๆทั่วโลกอย่างท่วมท้น แต่ความสำเร็จและชื่อเสียงก็ต้องแลกมาด้วยอุปสรรคต่างๆเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ที่เธอนั้นเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK เธอก็มักจะเจอกับคำดูถูกและคำวิจารณ์จากบุคคลที่ไม่ชื่นชอบอย่างมากมาย แม้จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ทุกครั้ง แต่ดราม่าต่างๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เธอก็ต้องเจอกับคำวิจารณ์ต่างๆที่ไม่เข้าท่าจากชาวเน็ตบ่อยครั้งทีเดียว โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาลิซ่าเจอดราม่าโซเชียลอย่างหนัก หลังจากเปิดเผยรอยสักดอกเอเดลไวส์ตรงหลังของเธอ ในการถ่ายแบบนิตยสารแฟชั่นชั้นนำไฮเปอร์บาซ่าที่หลายๆคนก็ดูจะชื่นชอบ และมองว่าเป็นสิทธิของเธอที่จะทำอะไรกับร่างกายก็ได้ทว่าดราม่าก็เกิดขึ้นจากความคิดเห็นชาวไทยรายหนึ่งที่กล่าวว่าผิวเนียนๆสวยๆสักทำไมคนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีเตือนเพราะหวังดีสักไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบโดยเฉพาะพวกข้าราชการจนชาวบลิงทั้งหลายได้ออกมาปกป้องเธอจากความเห็นที่ไม่เหมาะสมนี้อย่างมากมายกระทั่งช่วงเดือนเมษายนหลังจากที่ BLACKPINK ไปสร้างประวัติศาสตร์ไปเป็น headliner ในเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม ซึ่งลิซ่าเองก็ทำโชว์ของเธอออกมาได้ดีอย่างมากจนทำให้ได้รับคำชมและถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์แต่นอกจากทั่วโลกจะตาตื่นกับการแสดงของเธอแล้วก็ไม่วายมีดราม่าจากคอมเมนต์หนึ่งที่กล่าวว่าเธอนั้นไม่ได้ร้องสดแต่กลับเน้นเต้นอย่างเดียวทั้งที่ตนเป็นนักร้องคำติติงนี้ทำให้แฟนๆต้องเข้าไปชี้แจงว่าการลิปซิงค์ศิลปินระดับโลกก็ทำกันทั้งนั้นและเพราะเธอต้องเต้นตลอดทั้งเพลงการจะทำโชว์ให้สมบูรณ์แบบการใช้เทคนิคลิปซิงค์จึงจำเป็นมากๆไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนก็เลือกใช้วิธีนี้ทั้งนั้นไม่เพียงเท่านั้นค่ะกระแสดราม่าของเธอยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีปาปารัสซี่ออกมาเผยคลิปหนึ่งที่สื่อว่าเธอกำลังออกเดทอยู่กับทายาทเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างเฟเดริกอาโนโดยภายในคลิปยังมีช็อตสำคัญที่ขายว่าเธอกำลังเอียงศีรษะไปซบฝ่ายชายจนทำให้ข่าวลือนี้แพร่สะพัดไปทั่วโลกในระหว่างนั้นคำดูถูกของชาวเน็ตก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งกล่าวหาและดูถูกเธออย่างรุนแรงว่าเธอนั้นเป็นคนอีสานและคนอีสานมักจะจับผู้ชายฝรั่งรวยๆมาเป็นสามีคำพูดนี้ไม่ใช่แค่บลิงที่เดือดจนร้อนเป็นไฟแต่ชาวอีสานหลายคนก็รับไม่ได้และเข้าไปค้านความเห็นดังกล่าวในทันทีในขณะที่ล่าสุดสื่อข่าวทั่วโลกก็ได้จับตามองลิซ่าอีกครั้งจากประเด็นการใกล้หมดสัญญาของสมาชิกวง BLACKPINK และมีข่าวออกมายืนยันว่าสมาชิกคนอื่นๆก็เริ่มต่อสัญญากันแล้วทว่ากับลิซ่า ข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด จนทำให้ข่าวลือที่คาดการณ์ว่าเธออาจจะไม่ต่อสัญญาถูกพูดถึงไปทั่วโลกโซเชียล ส่งผลให้หุ้นบริษัทของ วาย จี Entertainment ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง และข่าวลือที่ยืดเยื้อนี้เป็นสาเหตุให้ชาวเกาหลีหลายคนไม่พอใจลิซ่าเป็นอย่างมาก ได้ออกมาต่อว่าเธอโดยระบุว่านี่คือเหตุผลที่เราต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติ นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเดบิวต์ชาวต่างชาติในวงเกาหลี พวกเขายกระดับสถานะของเขาโดยใช้ระบบไอดอลของเรา และหลังจากที่มีชื่อเสียงแล้ว พวกเขาก็มักจะหลงกลจีนและหักหลังพวกเราเสมอ แม้ว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญา แต่ BLACKPINK ก็ยังสามารถดำเนินไปด้วยสมาชิก สาม คน หรือจะเอาลิซ่าออกและหาคนใหม่มาแทนลิซ่าก็ได้เป็นต้น แต่อย่างไรหลายคนก็กล่าวว่าไม่ว่าลิซ่าจะเลือกแบบไหน ก็เคารพการตัดสินใจและพร้อมสนับสนุนเสมอ ซึ่งเรื่องนี้ยังไงก็ต้องรอทางค่ายออกมาประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป